สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ ทุกคน มาดูป้าจะเข็นข้าวนะคะ
น้ำบอกคุณสิไปน้ำเด้อ
เข็นข้าวไป
ขับรถเลี้ยงเหยียบไป
ไปนู่นนะคะ กองฟางนู่นนะคะ ต้นคอนู่นนะคะ คุณ เอฟ ซี มองสังเกตได้เลยนะคะ มาค่ะทุกคน มาดูป้าเข็นนะคะ ไปไอ้
เอาเอ๊ะ พวกมาพอใส่ที่ห้องข่าวโอ้คือไปคนละฮะ เพื่อเพื่อครับเป็นเนี่ยจะพาโซ่สูงอันไปทุกที่ไป ผ้าโซ่สูงเปไป คนละทาง เอาเบิ้ล อีอาร์ ภาษาเมื่อย โอ้เสียงล่ะ เรือคือมาสุดรุด โอ้ยเว้ยไปยังเบื้อง ที่ไปห้าง ไอ้หมอนี่ ป้าไปดูนี่คนเดียว กระตุกแขนอู้
หยุดหยุดเดี๋ยวให้คุณ เอฟ ซี ได้ดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหยุดพักก่อน เดี๋ยวให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นใกล้ๆนะคะ โอ้ เหงื่อท่วมหลังเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะทุกคนไปดูใกล้ๆค่ะ ไป
เอาฟาว เอา
เอ้ย
เอา
นับหนึ่งสองสามแค่หอดกันแค่นั้น
เอาเอาเอา โอ้ย
เดี๋ยวพาคุณ เอฟ ซี มาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะกว่าป้าจะ ผ่านมาได้ก็มีหลายนะคะ มีหลายคันเทนานะคะ ทั้งหมดก็สี่คันเทนานะคะ มาค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ สี่คันนะคะสี่คันเทนา มาค่ะทุกคนมาช่วยดัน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 หน่อยนะคะดันดันหน่อยค่ะเนี่ยนะคะ รถก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ
ช่วยฉันหน่อยนะคะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
มาสิคะเหนื่อยจังคนเดียว
มา
โอ้สองคน
ไป
พี่พี่ทั้งหลายมาช่วยฉันหน่อย
ค่ะ ถอยมาตั้งไหนก่อน จะบอกขึ้นหนึ่งสอง
สองสาม โอ้สี่ห้าหก ไม่ยากแค่นี้ โอ้
โอ้โห โอ้ยผู้โดยสารตกหล่นโอ้ยเสียดายไม่เป็นไร
โอ้เรื่องปลาป่ะ ไก่ทำไงไก่ทำไง อ้าวเพิ่นว่า
ก็ถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ
บอกทนเอาเด้อบักหลาเอ้ย
้ย ทั้งหมดก็สี่คันเทนานะคะ
เพื่อจะได้เงินเพิ่น
ที่ป้าออนดันดันค่ะดันกว่าจะขึ้นได้นะคะ ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ ผู้โดยสารหล่นจาก รถคันหนึ่งนะคะคนหนึ่งนะคะ ป้าออนก็พูดผิดเนาะ ผู้โดยสารหล่น จากล้อนะคะ คนหนึ่งนะคะ คือมัดข้าวมัดหนึ่งเนาะ หล่นพอดีถึงเนี่ยนะคะ ถึงผ้าเขียวพอดีเลย ป้าก็เก็บขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ว้าย ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะโอ้กว่าจะถึงก็ เหงื่อไหลซิบๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง แกอะไรบ้างโอ้คุณนะ
ไม่หัวซาเลย
คือแข็งแรงค่ะ
ฉันดึงอย่างเดียว
โอ้โห
รู้ไหมดึง
แน่นอนมากเลยพี่ชายค่อย
ดีใจแล้ว
ถ้าบ่ได้เจ้าเนี่ยโอ้ยบ่แล้วละไอ้เอ้ย
เดี๋ยวคือเก่า
โอ้ย
ทุกปีมันไม่อายกันนั่นแหละ
บ่ นี่ปีนี้เด้น้องเฮ็ดเขาหันไอ้เอ้ย คือปีน้องก็ ไปอยู่กรุงเทพเนาะปีนี้ได้เฮ็ด หาอยากเลย
ไปหมื่นน้ำข้าเจ้าอยู่แถวกรุงเทพบ่ แถวไหนแถวบางขวางวะ
แถวบางที่
บางพี
แมน บางทีนคร
บางนาบางพีบางบอน
แมน เจ้าคิดว่าเที่ยวเที่ยวเที่ยวสุดท้ายนี่สิเบิดบ่อ้าย
จังวะ
บ่ให้คุณ เอฟ ซี ฟังดู บ่เบิดหรือเบิดหรือบ่เบิดอ้าย
คิดว่า คิดว่าจะไม่หมด
คิดว่าจะบ่เบิดโอ้ย
ต้อง อัด อัดให้เต็มที่
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวก็แซ่บแซ่บนอนก็หลับหลับค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะพรุ่งนี้นะคะ
นี่น้องสาวผู้เดียว
ข้าวจะได้กี่กระสอบอืม
ทรมานแต่แห้งอาย
เออ
เมื่อย
เมื่อย อึดเธอ อืม
หนักหนัก
เออ
เมื่อนั้น มันก็บริสูงสี่มันใหญ่เลย ตัวเอาสามสิบ
สุดโอ
เดี๋ยวหันไอเอา
โอเค
เพราะว่า ท่านเจ้าเปลือกออก
ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ